รักอยู่ที่ไหน ทุกใจอกเอ๋ย ขอจงลงเอย ด้วยดี ได้รู้และได้ยินในข่าวร้ายบางอย่าง ได้รู้ทุกครั้งก็ยังห่วงใย อย่างน้อยฉันและเธอก็เคยรักเคยฝาก หัวใจ ยิ่งได้รู้รู้ว่าเธอไปกับเขา ลำบาก ได้รู้ว่ารักเริ่มจะกลับกลาย เธอทิ้งไว้ไม่นานก็คงแย่ คงแตกกันไป ทบทวนกันดูสักทีดีไหม และเพื่อใจ สักหน่อย แล้วนับหนึ่งไปหลักสิบหลักร้อย ค่อยพูดจา อย่าให้เหมือน เมื่อคราว ที่เรา ได้ทำพลาดมา ก็อย่าให้ซ้ำเสียน้ำตา ให้เธอ และเขาเข้าใจ และให้ อภัยเหมือนที่เคย ลงเอยกันด้วยดี ได้ไหม ฉันขออย่าให้ซ้ำกันเลย ลงเอยกันด้วยดี
โอ้ นี่
ค่ะ
นันใช่
ครับ
อันนี้ก็ต้องถือว่า หลายคนเนี่ย การคัดเลือกเพลงเป็นเรื่องที่ สำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับ นั่นเองวันนี้เนี่ย เมื่อกี้เพลงนี้เนี่ยมันมันมันมาจนถึงจุดที่เราสามารถที่จะถ่ายทอด เรื่องของความรู้สึกเราต้องหยิบยื่นให้กับคนฟังให้ได้ว่า รู้ไหมว่าเรา เอ่อได้รับผลประโยชน์ตรงไหนรู้ป่ะตรงที่ คนอื่นเขาต้องเต้นเขาต้องทำจังหวะ เข้าใจปะ
ใช่
ของเราเนี่ย
ยืน
มีโอกาสสร้าง value ของเราสร้างคุณค่าของเราบนตรงเนี้ยตรงเนี้ยแล้วก็ เรายังไปไม่ถึงอ่ะ ดีนะ มีความสามารถแต่ว่ายังผลักออกมาไม่หมด หนึ่งเทคนิคนะ vibration สามารถสร้างได้อีกแล้วก็ หนักเบากับ ท่อนส่งสเลอ การกวาดคำเข้าไปหา สร้างความรู้สึกให้ได้นะจริงๆแล้วเราทำได้เราทำได้ดีแต่ว่ามันต้องมากกว่านี้ ส่งอารมณ์ให้มากกว่านี้
ค่ะ
โอ้โหเมื่อกี้เนี่ยพอเพลงนี้ขึ้นมาสบายเลยไม่ต้องไปคอยพะวงเรื่องเต้นเรื่องอะไรก็ทำอย่างเดียว หรือแม้แต่ขนาดการจับการเดิน มันส่งผลได้นะ ก็ทำได้นี่นะใช่ไหม อือหือเสียดาย แต่ก็ถือว่าดีไงเพราะฉะนั้น เวลาที่อยู่บนเวที ก่อนที่เราจะส่งความรู้สึกไปอ่ะ จากตัวเราก่อนนะจากตัวเราก่อน ถ้าจะหลับตาไม่มีใครว่า แล้วก็
ค่อย
ส่งความเศร้าไปหาคนให้ได้ มาจากตัวเราก่อน นะ โอ้ดีมากได้เพลงนี้นะมันก็จะทำให้เราได้แบบรู้สึกว่าเอาละ ฉันจะเป็นตัวของฉันเองนะ ใส่เทคนิคไปหนักเบาก็ยังก็ยังต้องมีอยู่นะจังหวะก็โอเคนะจังหวะโอเค อืมเอาละ พี่ติ๊กเอง จริงๆก็อยากจะได้ ฟังทุกคนรอ